ถ้าเกิดจะไปกินเอจริงๆห้อยไมค์ลงมาระยะห่างประมาณนี้นะ ก็ได้อยู่นะ เสียงอื่นมันจะเงียบหมดครับ ไม่เสียงแอร์เสียงอะไร มันได้ยินแค่เสียงเรากินแต่จริงๆจุดประสงค์หลักคือมันจะต้องพูดใกล้ๆหรือไม่ก็เอาไปร้องเพลงร้องอะไรแต่ถ้ามันอเนกประสงค์ไง เอาไปทำอะไรครับจริง ประมาณนี้ กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับการรีวิวไมค์ Fifine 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 อ่านว่าอะไรกันเอ่ยจริงๆไมค์เขาชื่อ Fifine นะครับแต่ว่าคนเราเนี่ยไปซื้อที่ร้านก็บอกว่า Fifine งั้นผมจะมารีวิวไมค์ Fifine K หกห้าแปด แล้วกันไออยู่ด้านซ้ายมือนี่ผมเป็น เค หกเจ็ดแปด ตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตัวที่เราจะรีวิวนี้เป็นไมค์ไดนามิกซึ่งตรงนี้เขาทำมาตอบโจทย์สำหรับเกมเมอร์อย่างสูงเลยว่าบ้านเราเด็กแว้นเยอะกระบะแบบเบิ้ลควันโอแบบคือถ้าคุณไม่มีสตูดิโอที่มันเป็นห้องเงียบๆอะครับมันยากมากที่จะ cast เกมแล้วคนที่ฟังได้ความสุนทรีกลับไปคือบางทีเราลงทุนกับเสียงเนี่ยมันเป็นการลงทุนที่โคตรดีอย่างหนึ่งนะครับเสียงก่อนแล้วภาพค่อยตามมาเพราะว่าอุปกรณ์ cast เกมมันเรารู้อยู่แล้วว่ามัน cast ได้เนาะแต่เราจะเลือกมายังไงมา cast เกมแล้วมันไม่ได้มีเสียงรบกวนเสียงรบกวนคือเสียงคีย์บอร์ดเนี้ยกด เราได้รีวิวไมค์ตัวนี้ไปแล้วมันเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ซึ่งมันจะมีความไวสูงนะครับพอเวลาเรากดคีย์บอร์ดปุ๊บ มันก็จะเข้าไปในไมค์เข้าใจไหมมันจะเข้าไปในไมค์แล้วมันคนที่ได้ยินก็จะได้ยินเสียง ambient เสียงข้างๆมาด้วยเสียงไมค์เสียงอะไรไมค์ dynamic คือไมค์ยังไงต่างกันนะนี่ไมค์คอนเดนเซอร์มันจะมีความไวไมค์สูงนะครับแล้วก็เราทำอะไรไปเนี่ยมันก็จะเข้าไปจะเหมาะการใช้ใน เอ เอส เอ็ม อาร์ เคี้ยวเนี่ยเสียงมันจะใสมันจะดีมากนะครับแล้วก็ราคาไม่ต้องสูงมากแต่ทำไงให้ไมค์ dynamic เนี่ยมีราคาที่พอดีประมาณนี้ราคา สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ เองนะครับตัวนี้ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีคุณภาพที่ดีเทียบเทียบกับไมค์คอนเดนเซอร์ได้แถมยังต้องตัดเขาเรียกว่าความไวของไมค์มันไม่ต้องสูงมากอ่ะคือมันเสียงรอบข้างมันจะไม่ค่อยเข้าเลยนะครับซึ่งไอ้ตัวนี้เป็นจุดเด่นของมันมากๆไมค์ตัวนี้ฟังก์ชันค่อนข้างจัดเต็มเพราะว่าแบรนด์ Fifine หรือ Fifine เนี่ยเขาจัดเต็มเรื่องฟังก์ชันฟีเจอร์มาให้อยู่แล้วแล้วก็ขายดีทุกรุ่นเลยนี่ด้านนี้เขาบอกว่าเป็นไมค์ ยู เอส บี ปกติไมค์ร้องเพลงเนี่ยมันจะเป็นหัวแจ็คเสียบเนาะหัวใหญ่แต่ตัวนี้เป็น ยู เอส บี เสียบคอมได้เสียบมือถือได้นะครับใช้ตัวแปลงอ่ะเดี๋ยวผมจะลองกับ MacBook ให้ดู mute เสียงได้โดยการ tap นะครับแล้วก็มอนิเตอร์ได้เพราะว่าเขามีหูฟัง สามจุดห้า รูให้คือไมค์ Fifine Fifine หลายหลายรุ่นหรือแทบจะทุกรุ่นเนี่ยจะมีตัวรูเสียบ สามจุดห้า ให้ในไมค์ในตลาดเนี่ยเราจะเห็นว่าเฮ้ยไมค์สี่ห้าพันบางตัวก็ไม่มีให้ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วก็วัสดุอะไรก็ดีมีมีสีสัน อาร์ จี บี มาให้อย่าพูดมากทำเพลงฮะแกะกันเลยดีกว่านะฮะ กล่องนี้มันก็จะแพ็คแบบไม่ได้สวยงามเท่าไหร่นะอันนี้ก็พูดตามตรงนะครับเพราะว่าเขาเน้นสเปคคุ้มเนาะคนแพ็คกล่องอาจจะเมาอะไรบ้างก็ไม่เป็นไรนะฮะนี่โอ้ในชุดก็จะมีแบบนี้เลยนะครับมี user guide นะฮะโอ้ข้อมือเอ้ยคู่ข้อมือเลยคู่มือทำสวยมากนะครับแต่ว่ามันจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยมีสายยาวมาก Fifine เนี่ยแถมสาวเอ้ยสาวแถมสายมายาวจริงๆนะสองเมตรอะผมว่ายาวมากนะครับสองเมตรยาวมากๆอันนี้มีขามาให้ โอเคแกะออกมา ดม อืมคือในชุด สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ก็มีมาให้หมดนะไอ้นี่ตัวสกรูนะครับ วัสดุเนี่ยเป็นโลหะแข็งแรงมากนะครับ ไอตัวขานี่ก็เป็นแบบดีมาเลย มันไม่ใช่ขาแบบตัวละร้อยสองร้อยเงี้ยที่ซื้อกันไม่ใช่ อ่ะอันนี้เป็นกันการสะเทือน แกะมาครับชึบนี่คือไมค์ Fifine อืมใหญ่ประมาณนี้เลย ถ้าเทียบกับ เค หกเจ็ดแปด ปุ่มเนี่ยจะมีความใหญ่มาก Fifine เนี่ยจุดเด่นก็คือเขาจะให้ปุ่มแบบเพิ่ม volume เพิ่ม gain มาโดยอัตโนมัติเลยนะครับ แล้วก็เป็นความหนืดในความพอดี เขาจะให้มาเพราะว่าบางทีเรา cast เกมใช่ไหมมันจะมีบ่อยครั้งมากที่บางตัวมันไม่สามารถปรับได้ มันต้องไปปรับในโปรแกรม ซึ่งมันช้า พี่เสียงเบาจังเลยอ่ะเราดึงขึ้นเลยนะครับ บางเกมเป็นเกมยิง เราเปลี่ยนโหมดมาเป็นเกมที่มันสบายๆเราอาจจะปรับเสียงลงก็ได้ไม่ต้องใช้ความดุดันมากขึ้น เป็นเกมยิงเนี่ยเสียงปืนมันก็จะแบบอาจจะกลบเสียงพูดได้แล้วก็ปรับ volume ขึ้นทันทีนะครับ นี่ก็คือเขาทำมาเผื่อแล้วเนี่ยก็มีปุ่มเอานี้ว่า touch ได้นะครับ ด้านตูดก็จะมีเนี่ย สามจุดห้า ตัวนี้เขาเคลมว่าเป็น low latency คือเหมาะสำหรับการ cast เกมมากเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่าถ้ามันเป็น delay เนาะสมมติว่าตัวนี้เสียบเราพูดไปปุ๊บมันจะเสียงมัน delay ฉะนั้นมันก็จะไม่สามารถที่จะควบคุมได้ real time ตัวนี้ก็จะเป็น real time เลย คือพูดอะไรมันจะดังตามนั้นนะครับ แล้วก็นี่เป็น ดี ซี ห้าโวลต์เป็น Type C ตัวนี้ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี นะครับ วัสดุดีมากงานประกอบโคตรดีครับไว้ไว้ก่อน ถ้าจะให้มันห้อยแบบเป็นขาจับมานะครับ เอาไปร้องเพลงได้อะไรเงี้ยนะ หรือว่าเล่นเกมไปด้วยให้เสียงมันอยู่ตรงนี้ให้มันไกลคีย์บอร์ดหน่อยอะไรเงี้ย คุณก็ห้อยได้นะครับ แต่ว่าสำหรับผม condition ผมก็คือว่าผมจะเสียบกับตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะ ปึ๊บ กี่นาทีแล้ววะแปด ถ้าจะใส่กับขาก็จะมีสกรูมาให้นะครับ ไปหมุนเอาที่ขา แต่อันนี้เราใส่กับขาที่เราจะตั้งเนี่ยเราหมุนได้เลย นี่ปรับได้นะครับ หมุนควงสว่านมันได้เห็นไหมไม่ปึ๊บนี่ฮัลโหลเฮียเหรอคะสายมาให้ก็เป็น Type C ยู เอส บี นะครับ เดี๋ยวผมจะเสียบกับโทรศัพท์แล้วกัน อ่ะ เสียบมา เห็นไหมที่ตูดเนี่ยมันจะมีไฟแบบ อาร์ จี บี นะครับ แล้วมันจะแบบนี้ มันจะแบบรีบรึบรึบรึบสวยงามมากค่ะ ดูเห็นไหมเป็นสีม่วงสีเขียว มันจะเป็นสีลุ้งนะฮะ อ่า มันจะไล่กันเป็นสีลุ้งไล่กันไปเรื่อยๆนะฮะ ตัวนี้เป็น touch screen แตะปุ๊บ เห็นไหม อันนี้คือ mute อันนี้คือเปิดปุ๊บก็คือเสียงติดแล้ว อันนี้เสียงปิด อันนี้เสียงติด อันนี้ระดับเสียงเราสามารถเพิ่มได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะเสียบหูฟัง อ่า เดี๋ยวลองเสียบหูฟัง iPhone นะ เราจะเพิ่มเสียงนะครับ แล้วก็เช็คดูว่าดังไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ฮัลโหลโอ้ตกใจมากเสียงมันไม่ delay เลยครับเพราะว่าเขาใช้หูฟังแบบ สามจุดห้า แบบ low latency นะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮียแล้วครับเสียงดีมากครับคุณผู้ชมเสียงดีจริงๆฮัลโหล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 สวัสดีครับสวัสดีครับผมจะปรับเสียงสูงสุดนะแล้วเราลองพูดดูว่ามันโอเคแค่ไหนนี่คือผมปรับแบบสุดเลยนะ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลเฮียแล้วครับ ฮัลโหลฮัลโหล เห็นไหมว่ามันไม่ delay มันตามที่เราพูดเลยนะครับฉะนั้นเวลาคุณ cast เกม คุณไปบอกรักลูกเพจคุณเนี่ย โอนเงินมาสิที่รักอะไรเงี้ยมันก็จะ real time เนาะไม่ไม่ไม่พูดช้าเกินไปแล้วก็เวลาเราบวกเราอะไรเงี้ยเรารู้ว่าเราบวกอะไรเงี้ยเสียงก็ไม่ขาดไม่หายนะเออโอเคดี เดี๋ยวผมจะอัดเสียงนะครับเป็นคุณภาพเสียงอันนี้เลยที่เขาแบบเริ่มต้นนะครับก็คือ สิบหกบิต สี่สิบแปด นะเดี๋ยวผมจะลองอัดดูนะครับว่าเสียงจะเป็นยังไงสวัสดีครับนี่คือไมค์ของ Fifine นะ Fifine K หกห้าแปด ดูเนื้อเสียงเนี่ยที่เท่าที่ฟังมานะครับเนื้อเสียงก็จะมีความนุ่มทุ้มพอสมควรดีอยู่นะครับเสียงดีให้ dynamic ที่โอเคเลยนี่ก็คือการอัดเสียงแบบใช้มือถือนะครับฮัลโหล ร้องดังๆนะฮัลโหล เต็มกราฟเต็มกราฟกราฟลูฟี่กราฟไม่ใช่นะฮะอันนั้นมันวันพีซโอเคแล้วเดี๋ยวเราดูจุดที่มัน peak มากๆเสียงมันเป็นยังไงเวลาเราร้องแบบแหกปากคุณผู้ชมช่วยผมด้วยผมกินกล้วยบนหลังคาบัวแม่งดิอะไรประมาณนี้นะครับเวลาเรา cast เกมมันก็จะประมาณนี้ แล้วเราสามารถที่จะเราเชื่อมต่อมือถืออย่างนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ต้องเสียบหูฟังครับเราก็ฟังจากตรงนี้ได้เลยเวลาเราจะทำพอดแคสต์อะไรก็ตามแต่ฮะเราก็มากดฟังได้เลยครับตราบใดที่เรายังต่อหูฟังจากตัวนี่อยู่เราก็ยังได้ยินเสียงจากสมาร์ทโฟนที่เราเปิดก็คือมอนิเตอร์เสียงอะไรได้เลยนะครับคือโคตรดีเลยตัวนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะเทียบกับไมค์คอนเดนเซอร์ตัวนี้ว่ามันเป็นยังไงการเก็บเสียงแล้วก็เวลาเราพูดเนี่ยเขาบอกว่าระยะที่มันทำให้โอเคเนี่ยประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะฮะประมาณนี้แต่ว่าก็เอาอยู่ที่สะดวกแหละแล้วก็เนื้อเสียงของคนไม่เหมือนกันนะครับใครอยากได้ทุ้มก็เข้าไปใกล้ๆเลยประมาณนี้นะฮะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นประมาณนี้ก็ฟังสบายๆดีมันอาจจะบางไปบ้างขาดได้หนาๆหน่อยก็เข้าไปประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลอง test ให้ดูนะครับว่าระยะเท่าไหร่มันดีนะฮะสิบห้าเซนนี่คือการ test ไมค์แบบใกล้ๆเลยนะ นี่ใกล้ๆเลยนะฮะแทบจะจูบกันเลยนะฮะใกล้ๆใกล้ๆเสียงก็จะหนาๆหน่อยเนาะก็เวลาเราทำพอดแคสต์นะครับเราก็จะพูดใกล้ๆประมาณนี้หรือว่าไกลๆอย่างนี้ก็ได้นะอ่ะนี่ประมาณสิบห้าเซนนะครับก็เสียงประมาณนี้ลองเร่งเสียงดูนะฮัลโหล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  โอ้ประมาณนี้นะครับเสียงก็อยู่ที่มันบังหรือเปล่ามันบังคนพูดบังอะไรก็อยู่ที่คนชอบนะครับหรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะฮะก็พูดไปนะฮะโอเคครับเดี๋ยวเราจะ test ถ้ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางอย่างนี้นะฮะเราอยู่ข้างล่างฮัลโหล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  เห็นไหมฮัลโหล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 มันจะไม่ค่อยได้ยินแล้วฮัลโหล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  ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสอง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 สวัสดีมิรักแฟนเพลง หนึ่งสอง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 อ่ะก็เอาเป็นว่ามันรับระยะตรงนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะเคาะโต๊ะให้ดูสวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม อาร์ โอ วี นะฮะก็เป็นโหมดสิบ สิบเดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูว่าเป็นยังไง กดแบบโอ้ใช้ใช้ลมแรงมากครับเพราะว่าจะตายไงเออเล่นแบบ ไอเขาบอกเล่นเล่นเกมอะไรดีวะ เล่นเกม ยิงกันอะ โอ้ยบวกดิเฮ้ยเฮ้ยบวกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยโคตรบวกโอ้ยอันนี้คือการปรับคือการที่เสียงรับเข้าไปในไมค์เนี่ยแค่ไหนนี่คือมันใกล้มากเลยนะผมเคาะอยู่ตรงนี้แต่จริงๆแล้วถ้าคุณจะ cast ให้มันได้ประสิทธิภาพคุณก็แขวนมันมันจะได้ไกลจากตัวมือเราเนี่ยคีย์บอร์ดเราอยู่ข้างหน้าแล้วคีย์บอร์ดอยู่ข้างหน้าแล้วก็ไมค์อยู่ตรงนี้มันก็จะไม่ได้รับเสียงข้างๆเท่าไหร่เนาะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคประมาณนี้นะสำหรับไมค์ Fifine K หกห้าแปด D นะครับก็ประมาณนี้ละกันนี่คือเสียงต่ำสุดนะอ่าประมาณนี้ผม test ให้ดู ปึ๊บ โอเคทีนี้เรามา test ไมค์ตัวนี้กันนะฮะนี่ไมค์เขาเนี่ยสโลแกนคือ plug and play ไม่ใช่สโลแกนมันเป็นธรรมดาคือไมค์เนี่ยมันไม่ต้องไปลง driver ลงอะไรครับคุณจะใช้ในการไลฟ์ทำไลฟ์สดทำ stream อะไรเนี่ยคุณเสียบเข้าคอมมันติดเลยเนี่ยอย่างผมเนี่ยเห็นไหมมาแล้วไมค์ Fifine K หกเจ็ดแปด นะครับไมโครโฟนตัวนี้เป็นไมค์คอนเดนเซอร์เดี๋ยวเราจะอ่ะเสียงต่ำสุดก่อนนะฮะแล้วเสียงหูฟังเนี่ยไมค์ตัวนี้ปรับเสียงหูฟังได้กูจะมารีวิวไมค์ตัวไหนกันแน่นะฮะเดี๋ยวเราถอดหูฟังยืมหน่อยนะฮะโอเควัตถุประสงค์เนี่ยก็ใช้ต่างๆกันตัวนี้จะ mute ก็กดเอาได้นะฮะเนี่ยเปิดไมค์เดี๋ยวเรา test ไมค์กันนะฮะเดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับอัดแบบเดียวกันเลยกับไมค์ตัวนี้นะครับโอเคนี่คือไมค์เป็นคอนเดนเซอร์นะครับเป็น Fifine K หกเจ็ดแปด จะสังเกตว่าเวลาผมพูดข้างๆเห็นไหมมันก็ยังได้ยินเนี่ยเราจะพูดแบบนี้ก็ได้นะฮะเห็นไหมเวลาเวลาเขาร้องเพลงของไมค์คอนเดนเซอร์เขาจะร้องแบบนี้ไงเออไก่ จ๋า ได้ยินไหมว่าเสียงใครนะฮะไก่อบภูเขาไฟ นี่เขาก็จะพูดแบบนี้ได้นะพูดข้างๆพูดอย่างเงี้ยมันก็จะรับเสียงแบบกว้างๆนะฮะกว้างๆนี่ เนี่ยเวลาเราพูดเราก็จะตั้งไมค์อย่างงี้ใช่ไหมเราเราก็พูดฮัลโหลฮัลโหลเวลาอัดเสียงนี่คุณจะสังเกตว่าเนี่ยมันกระทบกับโต๊ะอะไรเนี่ยคุณจะได้ยินนี่คือไมค์คอนเดนเซอร์มันจะเหมาะกับการพอดแคสต์ในห้องเงียบๆเสียงองค์เสียงแอร์มันเก็บหมดแต่ว่าตัวนี้มันเป็นไมค์ไดนามิกมันจะไม่เก็บอืมมันจะเก็บไว้ในหัวใจตลอดเวลา มุกที่อะไรก็ไม่รู้อ่ะมาใหม่สมมติว่าผมเล่นเกมอยู่แล้วผมจะเคาะไปด้วยนะเอาละครับวันนี้เราจะมาเล่น อาร์ โอ วี สิบ สิบ นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเล่นเกม เอฟ พี เอส โอ้ยบวกดิโอ้ยบวกเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ทำไมไม่เข้าเลยวะอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเคาะคีย์บอร์ดอะไรเงี้ยครับเสียงมันจะเข้าอย่างเงี้ยผมวางตรงนี้นะ ก็จะมีเสียงนะครับฉะนั้นก็ต้องห้อยอย่างเดียวเนี่ย เนี่ยเสียงน่าจะเข้านะ ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะกิน เอ เอส เอ็ม อาร์ โชว์นะฮะ เดี๋ยวผมขอมะม่วงหน่อยฮะ ทีมงานฮะอันนี้คือ test เอ เอส เอ็ม อาร์ นะครับผมจะบอกว่าเออไมค์ตัวนี้มันเหมาะกับการทำแบบนี้เวลาคุณแกะกล่องอะไรที่ต้องได้งานได้ยินเสียงอะไรเงี้ยนะครับชัดๆเสียงแบบเก็บมาหมดไมค์ตัวนี้มันจะเหมาะกับแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนจานนะ ยังเข้าในไมค์เห็นไหมเนี่ยเลื่อนจานมา เห็นไหม เดี๋ยวผมจะเลื่อนจานมานะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะกินกันนะตัวนี้เนี่ยไปตั้งใต้โต๊ะได้อะไรก็ได้นะครับแล้วก็บูตเสียงมันขึ้นมาอะไรเงี้ย น้ำจิ้มหก สายกูเหนียวเลยครับผม ขอทิชชู่หน่อยครับทีมงานเช็ดเช็ดสายก่อนครับมันเหนียว โอเค เกลือ เดี๋ยวผมจะปรับเสียงขึ้น เนี่ยนี่คือการเร่งเสียงขึ้นนะ เวลาแบบ จะสังเกตว่ามันจะ boost ambient รอบข้างขึ้นมาเยอะด้วย เพราะยิ่งมีเสียงแอร์เสียงอะไรมันก็จะมาฮะ อืม อืม บอกเลยนะหิวข้าว กินฮะ อืม สวัสดีพี่น้องปอมป่ายสุภูสุคนอ้าวไม่ใช่คนละรายการนะฮะ อืม พอ แค่นี้พอนะฮะ อย่างหนึ่งที่เราจะทำงานได้คือคุณแบบร้องเพลงลง TikTok ร้องเพลงลงอะไรเงี้ยฮะไมค์ตัวเนี้ยมันจะดีตรงที่คุณสามารถเปิดเพลงคลอไปได้ได้ยินทำนองได้ยินอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ร้องอะไรไปได้ด้วยกันมันก็ดีนะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาไมค์ออกเดี๋ยว test ให้ดูว่าเออถ้าเกิดซื้อไมค์นี้ไปเนี่ยโอ้ยห้องผมเนี่ยพี่มันมีเสียงรบกวนเยอะมากเลยเงี้ยฮะผมต้องการไมค์แบบไม่ให้เสียงรบกวนมันเข้ามาเนี่ยไมค์ตัวนี้มันจะ เอ เอส อาร์ ได้เปล่าอ่ะเดี๋ยวดูแต่จริงๆมันทำไมค์มาสำหรับ cast เกมจริงๆอรรถประโยชน์มันเยอะมากๆครับคุณเอาไปปรับจูนเอาเวลาแบบกินเวลาอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูเสียงนะฮะหรือว่าพ่อบ้านคนไหนที่ cast เกมอะไรเงี้ยแล้วเมียเรียกเงี้ยแบบเขินคุณผู้ชมก็เอาไมค์ตัวนี้ไปใช้ได้นะมันก็จะไม่ค่อยเขินเท่าไหร่นะฮะ test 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่าตัวนี้ก็รู้สึกว่าเสียงมันจะมีเนื้อทุ้มมีหนาความหนากว่าตัวนี้มันอาจจะแบบใสเคลียร์กว่าแล้วแต่ชอบนะฮะแล้วแต่ชอบตัวนี้ก็เสียงดีมากเหมือนกันแต่ว่ามันจะไวตัวนี้มันจะไม่เข้าเห็นไหมเคาะข้างหลังเนี่ยไม่เข้า test อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวผมจะกินให้ดู ผมหิว Test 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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอ่าตัวนี้ก็รู้สึกว่าเสียงมันจะมีเนื้อทุ้มมีหนา
เนี่ยกูต้องมาทำใหม่ โอเคลืมอ่านอีกแล้วเนี่ยอ่ะอ่านแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเสียงจะเป็นยังไง นี่คือเสียงแบบ volume ต่ำสุดนะครับ เนี่ยเราดูไว้ เดี๋ยวผมจะลากจานนะครับ อ่า เห็นไหมเวลาเราทำอะไรเงี้ยมันก็จะเบากว่าไอ้ตัวเมื่อกี้ เห็นไหมมันจะเบากว่า โอเคแล้วถ้าเกิดว่าคุณอยากแอบกินขนมเวลาคุณ cast เกมอยู่ หรือว่าคุณหิวข้าวก็ตามแต่แหละ เวลาคุณทำงานนั่ง broadcast อยากกินข้าวเนี่ย ผมจะกินให้ดู แต่จริงๆ ถ้ามาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ มันคงไม่เหมาะสมหรอกครับคุณผู้ชม เพราะว่ามันต้องการเน้นปากเน้นเห็นของกินเนาะ แต่นี่เราเราเราทำให้ดูว่าสมมติว่าคุณแอบกินของเล่นกินของขนมอะไรนะนะ เนี่ยตรงตรงเนี้ย ได้ยินไหม เห็นไหมยิ่งยิ่งแอบกินไกลๆก็ยิ่งไม่ได้ยินนะคุณผู้ชมเด้อเอ้า เล่นเสียงกัน เห็นไหมแล้วถ้าจะไปทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ จริงๆ เอาไมค์ห้อยลงมาแบบนี้ใช่ไหมเราอาจจะแบบกล้องมันก็ชิดนะ เอาไมค์ห้อยลงมาแบบนี้ อาจจะชิดๆ อ่ะ เดี๋ยวผม ดูไกลๆอย่างงี้ ให้ดูแล้วกันนะฮะ แล้วก็เร่งเสียงขึ้นมา อ่ะ สุดๆเลย ถ้าเกิดจะไปกิน เอ เอส เอ็ม อาร์ จริงๆ ห้อยไมค์ลงมาระยะห่างประมาณนี้นะ ก็ได้อยู่นะ เสียงอื่นมันจะเงียบหมดครับ ไม่เสียงแอร์เสียงอะไร มันได้ยินแค่เสียงเรากิน แต่จริงๆ จุดประสงค์หลักคือ มันจะต้องพูดใกล้ๆ หรือไม่ก็เอาไปร้องเพลงร้องอะไร แต่ถ้ามันอเนกประสงค์ไง เอาไปทำเอฟจริง ประมาณเนี้ย อืม กินข้างๆก็จะไม่ดึงแล้ว ถ้าใครตีลังกากินก็ไม่เหมาะหรอก เพราะมันจะไปดังที่อื่นเสียง มันจะฮามากถ้าผมกินจนหมด แต่ว่า <laughs> ไม่กินนะ เดี๋ยวไปกินทีหลัง
เดี๋ยววันหลังเนี่ยเวลาผมจะร้องเพลงนะฮะร้องเยอะไม่ได้เดี๋ยวไว้เรียกตัวอีกร้องเพลงหรือว่าจะทำพอดแคสต์เนี่ยเดี๋ยวจะลองใช้ไมค์นี้แหละไลฟ์สดเพราะว่าเขาส่งมาให้ใช้นะฮะขอขอบคุณ Fifine K หกห้าแปด D ตบมือให้เขากันด้วยครับโอ้โหไมค์ดีมากเลยนะครับฟังก์ชันนี้สเปคแบบนี้เสียบรูหูฟังได้แบบนี้นะครับแล้วก็เป็นไมค์ไดนามิกอย่างนี้ราคานี้ซื้อมาเพื่องานที่ professional มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับสำหรับไมค์ Fifine K หกห้าแปด สำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Hey sexy boy, set me free. Don't be so shy, play with me. My dirty boy, can't you?